สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง SwiftieZ กันอีกแล้วเนี่ยทุกคนหลังจากเมื่อวานที่มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะคะทุกคนบุ๋มก็เพิ่งรู้ตัวว่าบุ๋มเปิดได้ตัว rare ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือจะเป็นตัวสไปโนซอรัสนะคะตัวนี้แถมสถานะของมันยังโคตรที่จะโกงมากๆอีกด้วยนะคะโดยการที่ตอนแรกเนี่ยน้องจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีกับอีกเจ็ดวินาทีตอนนี้เหลือสิบเก้านาทีห้าสิบวินาทีในการที่น้องเนี่ยจะเรนดอมกินผลที่ติดสถานะนะคะแล้วน้องก็จะเอาไปใส่ผลที่เรากดหัวใจคือต้องบอกเลยนะคะว่าอืมตอนแรกบุ๋มก็ไม่คิดว่ามันจะโกงอะไรขนาดนั้นเพราะเห็นหลายๆคนบอกว่าเอ้ยยังไงทีเร็กก็โกงกว่าแต่พอบุ๋มได้ลองไปดูคนอื่นเขาเล่นกันแล้วแล้วแบบเฮ้ย <laughs> มันโกงแบบสุดๆไปเลยค่ะทุกคนแถมเปอร์เซ็นต์ออกของน้องเนี่ยยังเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบุ๋มเปิดได้ตั้งแต่ครั้งแรกมันเกิดขึ้นแล้วทุกคนดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารอดูการคำรามของน้องกันซึ่งบุ๋มก็ได้กดหัวใจบนบอสซัมเอาไว้นะคะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยบุ๋มกำลังฟาร์มเลเวลน้องอยู่ <laughs> โดยใช้กะปิปลานะคะฟาร์มเวลให้น้องแบบสามารถเข้าตู้ได้เร็วๆและระหว่างรอเรามาเปิดไข่กันต่อดีกว่าอันนี้บุ๋มได้ฟักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนห้าฟองนะคะมาดูกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรบ้างได้ซ้ำสักตัวไหมคือไม่คิดว่ามันจะเรงอะไรขนาดนั้นไงโอ้โอเคตัวนี้เหมือนจะเกลือสุดเลยแฮะโอเคไปกันต่อค่ะมาใบที่สองค่ะทุกคนเต้นเต้นอ่าซ้ำ <laughs> ซ้ำโอ้ยมาใบที่สามโอเคขอตัวใหม่หน่อยได้ไหมโอ้โหดวงบุ๋มใช้หมดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอเนี่ยจริงจังคนเรามันจะมีซ้ำหลายตัวเลยขนาดเออเปลี่ยนตัวสักทีตัวนี้ได้เป็นน้องอะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมาดูกันว่าคือตัวอะไรอีกัวโนดอนนะคะซึ่งตัวนี้ก็ระดับ Legendary เหมือนกันก็รับความหายากอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเอ๊ะเมื่อกี้เลยบุ๋มดูผิดอ๋อเมื่อกี้บุ๋มได้ยี่สิบแปดแสดงว่าตัวนี้อืมเกลือกว่าตัวนี้อีก <laughs> เออแล้วไม่มีตัวนี้มาบ้างเลยเหรอถามจริง Nemo Shop ร้านขายสินค้าไอเทมและบริการต่างๆใน Roblox ในราคาที่คุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden Dead Rails Blox Fruits หรือแมปอื่นๆอีกเพียบ ใครหาของ rare ๆบอกเลยว่าร้านนี้มีเพียบค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บุ๋มอยากจะทำในวันนี้โอ้ยและก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำในตอนนี้เลยก็คือการไปเอาน้องนกฮูกของบุ๋มออกจากตู้นะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะติดสถานะอะไรเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันปึ้งกดไปแล้วกดไปแล้วได้เป็นอะไรโอ้ได้เป็น shiny เลยเหรอน้องเป็น shiny นะคะทุกคน นกฮูก shiny อ่า นี่ค่ะทุกคน โอ้ shiny นี่คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ น่าจะ <laughs> ออกง่ายสุดนะคะ แต่ว่าตัวที่มี rainbow น้องเป็น rainbow เนี่ยนี่คือ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ว้าว แต่เมื่อกี้ได้ shiny เดี๋ยวกลับไปดูกันค่ะว่า shiny จะทำอะไรได้ อ่ะ <laughs> นกฮูก shiny โอเค ขออนุญาตปล่อยนะคะ อันนี้เกลือจัดมา ตัวนี้ก็ โอ้ shiny จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ boost เอ็กซ์ พี สัตว์อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีเลยเหรอคะทุกคน เลยเหรอ <laughs> ก็ดีอยู่นะ ดูสิอุ้ยมัน boost เร็วจริงทุกคน โอ้โห ปกติตัวนี้ก็ boost เอ็กซ์ พี อยู่แล้วหรือเปล่า ระหว่างที่รอตัวนี้จะทำงานอีกประมาณ สิบสอง นาที บุ๋มขออนุญาตเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งที่บุ๋มได้ทำการฟาร์มไข่ไว้เหมือนกัน โอเค มาค่ะทุกคน มาที่สวน ไอ ดี สำรองของบุ๋มนะคะ บุ๋มได้ทำการฟักไข่ไว้จำนวน สี่ ใบด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้ มีอีก สอง ใบ แต่ว่าอันนี้มันจำกัดถึงแค่ สี่ ใบ บุ๋มยังไม่ได้อัพเลเวลต่อนะคะ มาเปิดกันเลยเผื่อได้ตัว ศูนย์จุดห้า นั่นอีก เฮ้ย จะไม่มีดวงอีกรอบเลยเหรอ โอเค น้องตัวนี้อีกแล้ว มา ตัวเกลือนี่เองค่ะ ไปกันต่อ แต่ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูตัวใหญ่นะ เออ โอเค อุ้ย ตัวนี้เปลี่ยนอยู่นะ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ได้แย่ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ ปึ๊บ โอเค มา อืมฮึ ตัวเดิมปะเนี่ย อ่ะ ตัวเดิม เพิ่มเติมคือใหญ่ขึ้น ปึ๊บ โอ้ ไอ ดี นี้ก็เกลือนะคะ โอ้โห ชีวิต แต่ว่าบุ๋มแอบทำพืชใหม่มาด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ใช้เหลือแค่ Ancient Seed Pack เท่านั้น ว่าแต่ว่าอันนี้คราฟเสร็จหรือยังนะ ระหว่างที่รอตอนนี้ <laughs> อีกกี่นาที แปดนาทียังไม่ถึงอีก โอ้โห บุ๋มก็คราฟของไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่ะ ไข่มาอีกนะคะ แล้วเราก็มาทำการคราฟอันนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวบุ๋มจะลองทำผลใหญ่ของอันใหม่ด้วยนะคะทุกคน ใส่เข้าไป ครับ โอเค ใช้เวลาอีก สี่สิบห้า นาที คงจะต้องเป็นคลิปหน้าแล้วล่ะค่ะ สำหรับการลองทำผลใหญ่ของพืชใหม่นะคะ แล้วก็เหลืออีกอันนึง มา เดี๋ยวลองดูซิ เปิดเลยเผื่อได้ของดีๆมา บนโบ โอเค เสียดายที่บุ๋มเก็บพืชไปทั้งสวนแล้วอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ แล้วเหลือแต่แครอทอะไรก็ไม่รู้ ดีแน่ๆปลูกแครอทเอาไว้นะคะ เหลืออีกสามสิบวิน้องจะกินแล้วนะคะทุกคนมาจับตาดูกันว่าน้องจะกินตัวไหนจะกินอันไหนกินอันดีๆนะลูกบางอันติดสองสามสถานะเลยเนี่ยสาม สองหนึ่งจะกินแล้วค่ะ เฮ้ยเชิบกินอันไหน น้องจะกินประมาณสามผลปะ เออสอง สาม อุ้ยก็กินเรนโบว์ได้ดีๆนะเนี่ยโอเคกินอันนั้นได้อยู่ดิสโก้ก็ดีนะ โอ้เวทช็อควินสตาร์กนะคะถือว่า โอเคโห ผลบุ๋มขึ้นมาสิบเก้าล้านล้านนะคะทุกคน โอ้ my god <laughs> โคตรโกงโอ้ my แล้วถ้าบุ๋มแบบกด หัวใจอันอีกอันนึงล่ะเดี๋ยวเราลองอีกสักรอบนึงแล้วกันนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกับอันที่ไม่มีสถานะอะไรเลยนะคะกับไอ้นี่ Hornet Dino Shoe ของบุ๋มนะคะก็ มารอดูว่าน้องจะทำยังไง น้องจะกินแล้วก็ให้สถานะอะไรนะคะ โอเคมา อีกสามสิบห้าวิมาดูกันว่าน้องจะกินอะไรนะคะรอบนี้บุ๋มไปกดหัวใจที่ไดโนชูมเพิ่มนะคะก็หวังว่าไดโนชูมของเราจะติดไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันบอกว่ามันจะพ่นไปสุ่มไปที่ผลไม้ที่เราชอบอ่าดังนั้นตอนนี้บุ๋มก็ยังชอบโบนบอสซัมไว้อยู่นะคะสี่ โอ้ยสองหนึ่งไปกินอะไรอ่ะ ไปกินอะไรไปกินอะไรไปกินแล้ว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  ปึ๊บอ่า กินกินโอเค โอเค ไหนดูสิ เออวินสตาร์คมูลลิตแล้วก็เวทนะคะให้กับไดโนชูมโอ้เสียดายไม่ได้ช็อกไปด้วย <laughs> หรือว่าดิสโก้ไปด้วยนะแต่ก็แค่นี้ก็ถือว่าโกงสุดๆไปแล้วล่ะค่ะทุกคนเป็นไงสำหรับรีวิว <laughs> เจ้าตัวใหม่เนี่ยค่ะทุกคนเจ้าตัวท็อปตัวนี้จริงๆมีตัวที่ ออกยากกว่านี้นะแต่บุ๋มรู้สึกว่าตัวเนี้ยโกงที่สุดแล้วนะคะในบรรดาที่อัปเดตเข้ามานะหรือว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย